เหล่านี้คือโองการทั้งหลายแห่งคัมภีร์อันชัดแจ้ง
نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون.
เราอัลลอฮ์จะอ่านให้เจ้าฟังบางส่วนแห่งเรื่องราวของมูซาและฟิรอูนด้วยความจริง เพื่อกลุ่มชนผู้ศรัทธา แท้จริงฟิรอูนนั้นหยิ่งผยองในแผ่นดิน และทำให้ประชาชนนั้นแตกแยกออกเป็นกลุ่มๆ เขาทำให้ชนกลุ่มหนึ่งในหมู่พวกเขาอ่อนแอ โดยฆ่าบรรดาลูกผู้ชายของพวกเขา และไว้ชีวิตเหล่าสตรีของพวกเขา แท้จริงเขาเป็นผู้หนึ่งในหมู่ผู้บ่อนทำลาย และเราปรารถนาที่จะให้ความโปรดปรานแก่บรรดาผู้ที่อ่อนแอในแผ่นดิน และเราจะทำให้พวกเขาเป็นผู้นำ และทำให้พวกเขาเป็นผู้ได้รับมรดก และเราได้ให้พวกเขาครอบครองในแผ่นดิน และเราจะให้ฟิรอูนและฮามานตลอดจนไพร่พลของเขาทั้งสอง ได้เห็นในสิ่งที่พวกเขามีความกลัว และเราได้ดลใจแก่มารดาของมูซา จงให้นมแก่เขาเมื่อเธอกลัวแทนเขา ก็จงโยนเขาลงไปในแม่น้ำ และเธออย่าได้กลัว และอย่าได้เศร้าโศก แท้จริงเราจะให้เขากลับไปหาเธอ และเราจะให้เขาเป็นหนึ่งในบรรดาศาสนทูต ดังนั้นบริวารของฟิรเอาน์ได้เก็บเขาขึ้นมาเพื่อให้เขากลายเป็นศัตรู และความเศร้าโศกเสียใจแก่พวกเขา แท้จริงฟิรอูนและฮามานและไพร่พลของเขาทั้งสองเป็นพวกที่มีความผิด และภริยาของฟิรอูนกล่าวว่า เขาจะเป็นที่น่าชื่นชมยินดีแก่ฉันและแก่ท่าน อย่าฆ่าเขาเลย บางทีเขาจะเป็นประโยชน์แก่เรา หรือเราจะถือเขาเป็นลูก และพวกเขาหารู้สึกตัวไม่ และจิตใจของมารดามูซาได้คลายความวิตกกังวล นางเกือบจะเปิดเผยกับเขา หากเราไม่ได้ทำให้จิตใจของนางมั่นคง เพื่อนางจะเป็นหนึ่งในหมู่ผู้ศรัทธา และนางได้กล่าวแก่พี่สาวของเขาจงติดตามไปดูเขา ดังนั้นเธอพี่สาวของมูซา ได้เห็นเขาแต่ไกล โดยที่พวกเขาไม่รู้ และเราได้ห้ามเขาไว้ก่อนแล้วเรื่องแม่นม ดังนั้นเธอพี่สาวของมูซากล่าวว่า ฉันจะชี้แนะชาวบ้านให้แก่พวกท่านเอาไหม เพื่อคุ้มครองเขาแทนพวกท่าน และพวกเขาเป็นผู้ให้คำแนะนำอย่างดี ดังนั้นเราจึงให้เขากลับไปหามารดาของเขา เพื่อที่จะเป็นที่น่าชื่นชมยินดีแก่นาง และนางจะไม่เศร้าโศก และเพื่อนางจะได้รู้ว่าแท้จริงสัญญาของอัลลอฮ์นั้นเป็นจริง แต่พวกเขาส่วนมากไม่รู้ และเมื่อเขาบรรลุความเป็นหนุ่มและเติบโตเต็มที่แล้ว เราได้ให้ความเข้าใจให้ความรู้แก่เขา และเช่นนั้นแหละเราจะตอบแทนแก่บรรดาผู้กระทำความดี และเขามูซาได้เข้าไปในเมืองขณะที่ชาวเมืองกำลังพักผ่อน เขาได้เห็นชายสองคนต่อสู้กันอยู่ในนั้น คนหนึ่งมาจากพวกพ้องของเขา และอีกคนหนึ่งมาจากฝ่ายที่เป็นศัตรูของเขา ดังนั้นคนที่มาจากพวกพ้องของเขาได้ร้องขอความช่วยเหลือ เพื่อให้ปราบฝ่ายที่เป็นศัตรูของเขา มูซาได้ต่อยเขาแล้วฆ่าเขา เขากล่าวว่า นี่มันเป็นการกระทำของชัยฏอน แท้จริงมันเป็นศัตรูที่ทำให้หลงผิดอย่างแจ้งชัด เขากล่าวว่า โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน แท้จริงฉันได้อาธรรมต่อตนเอง ขอพระองค์ทรงอภัยโทษให้แก่ฉันด้วย แล้วพระองค์ก็ทรงอภัยให้เขา แท้จริงพระองค์เป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ เขาได้กล่าวว่า โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน การที่พระองค์ได้ทรงโปรดปรานแก่ฉัน ฉันจะไม่เป็นผู้สนับสนุนผู้กระทำความผิดอีกต่อไป เมื่อเข้ามาอยู่ในเมือง เขากลัวจะเกิดภัยแก่เขา ขณะนั้นผู้ที่เคยร้องขอให้เขาช่วยเหลือเมื่อวานนี้กำลังร้องเรียกให้เขาช่วยอีก มูซาจึงพูดกับเขาว่า แท้จริงเจ้านั้นเป็นผู้หลงผิดอย่าง